เริ่มค่ะ รีวิวบนรถน้ำส้ม อันนี้พี่เต๋าบอกว่าอร่อย เราก็เลยซื้อมากิน
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
ค่ะ
จะมีเนื้ออยู่ด้วย
กินจนตัวแตกค่ะวันนี้
ไม่หวาน
ค่ะ อันนี้มีมีไอ้นี่ด้วยนะ มีเนื้อส้มด้วย อ่ะ เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน ดูเห็นไหมใกล้ๆเห็นไหมมีเนื้อส้มเป็นเม็ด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  รีวิวน้ำส้มที่ซื้อมาจากแซมมินิมาร์ทนะคะ นี่เป็นอย่างงี้ยี่ห้อนี้ ข้างในมีเนื้อเนี่ยเขาบอกข้างในมีเนื้อเป็นส้ม อืม ไม่หวานมาก แล้วก็มีเนื้อส้ม ผสม อืม อืม ไข่ อันนี้กิน วันที่ อันนี้วันที่สิบหกเมษายนนี้กินครั้งหนึ่ง <laughs> ดูสิวันนี้เราจะกินกี่ครั้ง